จริงๆหนังสือยังพูดถึงเรื่องการปฏิบัติตัวกับพ่อแม่ลูกค้าแล้วก็หัวหน้าด้วยนะคะ เขาชอบความมีน้ำใจแล้วก็ความต่อเนื่องค่ะ มีความสามารถในการตัดสินใจก็จริง แต่ก็จะน่าเสียดายมากถ้าเกิดเป็นคนไม่กล้าทำ สวัสดีค่ะทุกคน KORN เองนะคะ จาก Channel Page KORN a LOT ค่ะ วันนี้นะคะก็หยิบเอาหนังสืออีกเล่มนึงค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหนังสืออ่านใจคนในตำนานนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกเขียนขึ้นมานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็น bestseller ที่ถูกเอามาพิมพ์ซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลาย ๆ ครั้งเลยค่ะ เล่มนี้มีชื่อว่าจริต หก ศาสตร์ในการอ่านใจคน เล่มนี้มีผู้เขียนสองท่านนะคะ คือดรอนุสรณ์จันทพันธ์และดรบุญชัยโกศลธนากุลค่ะ เล่มนี้จัดพิมพ์โดย Amarin Printing and Publishing นะคะ มีจำนวนหน้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หน้าค่ะ เล่มนี้ในมือกรเนี่ยถูกพิมพ์เป็นครั้งที่ สิบเก้า นะคะ เมื่อมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มนี้อ่านจบแล้วก็รู้สึกว่าเขามีความแตกต่างจากหนังสืออ่านใจคนในช่วงยุคพวกเรานะคะ ช่วงยุคหลังๆมาเลยเนาะ เพราะว่าเล่มนี้เขาจะมีการสอดแทรกผสมผสานระหว่างเรื่องของทางโลกแล้วก็ทางพุทธศาสนาด้วยนะคะ มีการหยิบยกข้อหลักธรรมหรือว่าคำสอนของพระอาจารย์ หรือคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ยเอาเข้ามาผนวกด้วยค่ะ หนังสือเขาจะพูดถึงว่ากลุ่มคนทั้งหลายบนโลกเรานี้นะคะ สามารถแบ่งออกเป็นหลักๆได้เป็นหกจริตนะคะ หรือว่าเป็นหกชนิดนั่นเอง รวมไปถึงว่าเขาจะบอกว่าแต่ละคนแต่ละจริตเนี่ยจะมีลักษณะเป็นจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไร รวมไปถึงบอกว่าแนวทางแก้ไขจุดอ่อนในคนที่เป็นจริตนั้นๆเนี่ยจะทำยังไงดี รวมไปถึงว่าถ้าเกิดพ่อแม่เราเป็นคนจริตแบบนี้ เราจะอยู่กับท่านยังไงให้มีความสุขนะคะ หรือกับหัวหน้าเป็นโทสะจริต ลูกน้องเป็นโมหะจริต หรือว่าลูกค้าเนี่ยเป็นราคะจริต เราจะทำยังไงเพื่อคุมสถานการณ์แล้วก็อ่านใจคนเหล่านี้ค่ะ อ่านจบแล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้อ่านใจคนอื่นหรอกค่ะ แต่ทำให้เรานั้นได้รู้จักตัวตนของตัวเราเองได้มากขึ้นด้วย งั้นเดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่าทั้งหกจริต จริตหกนั้นมีอะไรบ้างค่ะสำหรับจริตแรกที่หนังสือได้พูดถึงเลยก็คือกลุ่มคนที่เป็นราคะจริตค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่มีบุคลิกภาพดีค่ะ แล้วก็มีมาดนะคะ เราเห็นเราก็จะรู้สึกว่าคนนี้ดูสะดุดตามากเลย เป็นคนติดสวยติดหล่อค่ะ บางครั้งเนี่ยอาจจะหลงไปในรูปรสกลิ่นเสียงสีสัมผัสหรือว่าภาษาทั้งห้านะคะ เป็นคนชอบประทินความงามค่ะ ประทินผิวชอบทำให้ร่างกายนั้นสะอาดหอม พยายามควบคุมกิริยาท่าทางของตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ รวมไปถึงการพูดจาก็ฟังดู น่าเชื่อถือแล้วก็ฟังดูดีด้วยค่ะด้วยความที่เป็นคนที่ชอบอะไรสวยๆงามๆหอมๆอร่อยๆดีๆนะคะก็จุดแข็งของเขาก็คือเป็นคนที่ช่างเลือกประณีตลงดีเทลแล้วก็ละเอียดอ่อนข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนค่ะแต่ว่าหนังสือกล่าวว่าบางทีการชอบช่วยเหลือคนของกลุ่มราคะจริตเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาอยากจะเป็นที่รักเป็นที่ยอมรับของคนอื่นๆด้วยนั่นเองซึ่งตรงนี้มันก็เป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของเขาเลยค่ะเพราะว่าถ้าสมาธิไม่แรงพอหมายความว่าไม่ได้พิจารณาไปตามความเป็นจริงไปตามเหตุผลเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือคนไปทั่วเลยค่ะจนสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันอาจจะทำให้เขาเนี่ยต้องไปจมกับกองทุกข์กับสิ่งที่เขาทำเพื่อช่วยเหลือคนอื่นซะเองจุดอ่อนสำคัญของราคะจริตก็คือด้วยความที่ใจเขายังมีความยินดีกับผัสสะต่างๆนะคะมีความยินดีในสิ่งภายนอกเนี่ยมันทำให้เขาเป็นคนที่วอกแวกค่อนข้างง่ายไม่ค่อยชอบที่จะทำสมาธิเพราะว่าทำแล้วรู้สึกว่าอึดอัดพอวอกแวกง่ายก็สมาธิสั้นค่ะทำงานใหญ่ค่อนข้างยากไม่ได้มีเป้าหมายใหญ่ๆอะไรสำคัญในชีวิตแต่ว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นก็คือเพื่อที่จะหาเงินมาหารายได้มาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองในระยะสั้นๆดังนั้นแล้วศัตรูตัวฉกาจของราคะจริตก็คือจิตที่ปรุงแต่งของตัวเองนั่นเองค่ะหนังสือก็ชี้แนะแนวทางแก้ไขสำหรับราคะจริตค่ะว่านอกเสียจากการตั้งเป้าหมายสำคัญใหญ่ๆเพื่อชีวิตในอนาคตแล้วเนี่ยเขาควรจะต้องพึงระวังกับคำว่าไม่เป็นไรเพราะคำว่าไม่เป็นไรนั้นคือบ่อเกิดของความประมาทเออไม่เป็นไรหรอกซื้อไปก่อนเดี๋ยวไปผ่อนทีหลังเฮ้ยงานนี้มีเวลาอีกเยอะเลยวันนี้ยังไม่ต้องทำก็ได้เดี๋ยวใกล้ๆแล้วค่อยไปตัดสินใจอีกทีนึงเขาจะชอบคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกเนี่ยแบบสายชิล slow life แล้วถ้าเราเป็นสามีหรือเป็นภรรยาของคนที่เป็นกลุ่มราคะจริตล่ะจะทำตัวยังไงดีก็ต้องจับจุดแข็งเขามาค่ะด้วยความที่เขาชื่นชอบอะไรแบบของสวยๆงามๆของอร่อยของดีของหอมๆใช่ไหมคะดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอค่ะเพื่อให้เป็นที่ต้องตาต้องใจของเขาอยู่ตลอดถ้าเกิดมีเหตุการณ์ต้องทะเลาะกันเนี่ยก็ขอให้สงบปากสงบคำไว้ค่ะเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาชอบได้ยินอะไรที่มันสนอสนอรื่นหูนะคะแต่ถ้าเกิดเราไปพูดทำร้ายจิตใจเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบไม่โอเคเลยบาดเจ็บแล้วถ้าเกิดว่าลูกของเราเป็นกลุ่มคนแบบราคะจริตล่ะกลุ่มนี้เขาเป็นคนไม่ค่อยชอบความกดดันค่ะอย่าไปกดดันลูกแต่ว่าเราอาจจะนั่งคุยกับเขาแล้วก็เสนอทางเลือกอื่นๆที่เราคิดว่าดีที่สุดให้กับเขาได้เป็นคนเลือกถ้าเกิดเขาทำอะไรไม่ถูกใจยึดหลักการเดียวกันค่ะอย่าไปพูดอะไรที่มันกระแทกกระทันจิตใจเขามากเขาจะกลายเป็นเด็กดื้อไปเลยต่อมาจริตที่สองค่ะโทสะจริตกลุ่มนี้เขาเป็นคนที่ทำอะไรมีหลักการของตัวเองนะคะชอบทำไปตามกฎเกณฑ์มีแนวทางแบบนี้ก็จะให้ทุกคนเนี่ยทำแบบนี้ค่ะด้วยความมีหลักการของเขานะคะเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีอำนาจมีพลังค่ะเวลาพูดเนี่ยก็จะพูดตรงไปตรงมา เสียงดังฟังชัด และที่สำคัญคือเป็นคนพูดแรงด้วย เป็นคนมีสมาธิแรงมากแต่สติค่อนข้างอ่อน เนื่องมาจากหลายๆ ครั้งเนี่ยเขาไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริง แต่มองโลกจากมุมมองของตัวเองที่คิดว่านี่แหละคือจุดที่ดีที่สุดแล้วที่ควรที่จะทำตามทำงานไม่พลาดเหมาะกับการเป็นนักวิเคราะห์เพราะว่าคิดเก่งวิเคราะห์เก่งค่ะ เขามีความสามารถในการอยู่คนเดียวลำพังก็ได้ไม่ได้ต้องแบบไปพึ่งคนอื่น ฟังดูแล้วก็จะรู้สึกไม่ยากว่าเป็นคนไม่ค่อยน่าคบ แต่ว่าน่าที่จะทำธุรกิจด้วยได้ค่ะ เพราะว่าไม่มั่ว การที่เป็นคนพูดตรงเนี่ยมันทำให้เขาเป็นคนพูดแรงแล้วเผลอที่จะสร้าง วจีกรรมกับคนอื่นให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกฟังแล้วชอกช้ำใจอยู่ตลอดตลอดเลยนะคะ รวมไปถึงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอวดดีอวดเก่ง ตรงนี้เองค่ะ จุดอ่อนหลักๆ ถ้าทำธุรกิจก็คือเขาจะขาดทักษะด้านการตลาดต้องซอฟต์ลงมานิดหนึ่งนะคะ หนังสือแนะนำวิธีการแก้ไขนะคะ เราเนี่ยต้องสังเกตอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอนะคะ การเฝ้าสังเกตอารมณ์ของตัวเองว่าจุดเดือดของเราอยู่ตรงไหนเนี่ยถ้าเราสังเกตมันได้บ่อยๆ จะทำให้จุดเดือดของเราเนี่ยมันลดต่ำลงมา ให้เราพึงคิดเสมอว่าการให้อภัยเนี่ยเป็นทานสูงสุดหมั่นฟังน้ำเสียงของตัวเองอยู่เสมอค่ะว่าน้ำเสียงแบบนี้เนี่ยคือน้ำเสียงที่สร้างมิตรหรือว่าสร้างศัตรูกันแน่ แล้วถ้าแฟนเราเป็นแบบนี้ลูกเราเป็นโทสะจริต พ่อแม่เราเป็นโทสะจริต เราจะทำยังไงดีนะคะ จุดนี้น่าสนใจก่อนหนึ่งประเด็นขึ้นมาคือเขาเนี่ยไม่ชอบคนที่จะมาต่อต้านความคิดของเขา เพราะฉะนั้นห้ามเถียงเลยค่ะ ห้ามเถียงเลยเพราะว่าเขาไม่ชอบ แต่ว่าลองฟังดูค่ะว่าในสิ่งที่เขาพูดนั้นประเด็นของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนเขาต้องการอะไรในเรื่องเรื่องนี้ คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเขาจะไม่ชอบลูกน้องที่ทำตัวเลิ่กลั่กขี้กลัวแล้วก็เหยาะแหยะ เขาจะมองลูกน้องกลุ่มนั้นว่าเป็นลูกน้องที่ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็บางทีอาจจะมองเราด้วยสายตาดูถูกนิดนึง เวลาพูดขายให้ขายแบบกระชับกระชับเอาแบบ hit to the point ตรงประเด็นไปเลย และเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะผูกใจลูกค้ากลุ่มนี้ก็คือการไต่ถามสารทุกข์สุขดิบอยู่เสมอนะคะ เพราะว่ากลุ่มโทสะจริตเนี่ยเขาชอบความมีน้ำใจแล้วก็ความต่อเนื่องค่ะ ต่อมาจริตที่สามเนี่ยอาจจะฟังดูเกรี้ยวกราดนิดนึงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีบุคลิกภาพที่ตรงข้ามกับชื่อเลยค่ะ นั่นก็คือ โมหะจริต โมหะจริตไม่ใช่เป็นคนขี้โมโหเลยค่ะ แต่มีบุคลิกที่จะง่วงง่วงซึมซึมเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งชีวิต สั่งให้ทำอะไรก็ทำนะคะ จะให้นั่งเฉยๆทั้งวันก็ยังทำได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ชอบซะด้วย ชอบนั่งแล้วก็มองเพดานฝันไปวันๆเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ค่อยอยากทำอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าทำแล้วมันจะเกินความสามารถของตัวเอง กลุ่มนี้เนี่ยต้องระวังในเรื่องของความไม่ทะเยอทะยานในชีวิต แต่ความเฉยเฉยเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเนี่ยแหละค่ะ เขาเป็นคนดีนะคะ พื้นฐานแล้วเป็นคนที่ ปล่อยวางอะไรได้ง่ายเป็นเพื่อนที่น่าคบมากๆ เพราะเป็นคนดีที่ไม่มีพิษไม่มีภัย แล้วก็ไม่ได้อยากจะไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากมายนัก มักจะคิดวนๆอยู่แต่เรื่องของตัวเองก็คือเรื่องที่คิดแล้วทำให้เศร้า รู้ว่าคิดแล้วเศร้าแต่ก็ชอบคิดอยู่ดี เป็นคนอ่อนไหวพูดจาช้าเนิบนาบไม่ค่อยโกรธใครค่ะ เป็นคนโกรธยาก เพราะฉะนั้นจุดแข็งของเขาเลยก็คือเป็นจิตใจที่ไม่ค่อยปรุงแต่งนะคะ ทีนี้พอไม่ค่อยปรุงแต่งถ้ามอบหมายให้เขาทำงานอะไรเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจไม่ค่อยพลาด ทำงานประจำเก่งค่ะ มอบหมายอะไรก็ทำให้เสร็จตามเวลาได้ แต่ว่าจะไม่เก่งถ้าเกิดเป็นงานอิสระ เป็นคนไม่เครียดค่ะ แต่ว่าซึมซึมเบื่อเบื่อ แต่ข้อเสียก็เยอะเหมือนกันค่ะ ซอฟต์แวร์ในตัวเองที่เป็นซอฟต์แวร์แบบทำลายตัวเองด้วย เพราะว่าชอบคิดแต่เรื่องแบบตัวเองไม่เก่งไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ตลอด เป็นคนขาดความมั่นใจง่ายมาก เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยอยู่ได้ด้วยกำลังใจที่มีจากคนอื่นเนี่ยส่งมาให้เขา ไม่ชอบงานหนัก ไม่ชอบอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ไม่ได้อยากเป็นผู้นำใครเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะคะ จะขาดทักษะการปกครองคนไปเลย ทำให้หมดโอกาสที่จะก้าวหน้าเป็นใหญ่เป็นโตได้ เพราะว่าเป็นผู้นำคนไม่ได้ แล้วก็ตัวเองก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นด้วย วิธีการแก้ไขจากในหนังสือที่เขาแนะนำมานะคะ ถ้าเกิดกลุ่มนี้กลุ่มโมหะจริตคิดว่าตัวเองควรที่จะพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพที่ดีกว่านี้ ไม่อยากปล่อยให้ตัวเองเหนื่อยๆเฉยๆแบบนี้ค่ะ นอกจากเรื่องของการตั้งเป้าหมายที่สำคัญเนี่ย ก็ต้องคิดถึงคนอื่นให้มากค่ะว่าสิ่งที่เรามีความสามารถอยู่ณปัจจุบันนี้มันสามารถที่จะไปช่วยเหลือใครหรือพัฒนาสังคมอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ไหม อย่าคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองว่าไม่อยากทำเกินความสามารถ เดี๋ยวทำแล้วเหนื่อย เดี๋ยวทำแล้วจะลำบาก หนังสือให้ข้อคิดประโยคนึงกับโมหะจริตค่ะว่าชีวิตอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่ท่านคิด แต่ก็ไม่ได้ยากลำบากสับสนดังที่ท่านรู้สึก ต้องพยายามถีบตัวเองแล้วขวนขวายนิดนึงค่ะ เริ่มต้นอย่างน้อยๆก็เริ่มจากการอ่านหนังสือนะคะ เพื่อที่จะรับเอาข่าวสาร รับเอาความรู้หรือความคิดเห็นที่มันแปลกใหม่ค่ะ การอ่านหนังสือบางอย่างมันจะช่วยจุดพลังให้กับคนกลุ่มนี้ได้ อย่าทำอะไรซ้ำๆขับรถเส้นทางกลับบ้านเดิมๆ กินแต่อาหารเดิมๆ ฟังเพลงเดิมๆค่ะ ยิ่งทำให้รู้สึกว่าจำเจ อยากมีความสุขต้องสร้างค่ะ อย่ารอให้สิ่งดีๆนั้นมาบังเกิดกับชีวิตของเรา หรือรอให้บุญพาวาสนาส่งไปนะคะ เพราะความสุขนั้นเกิดจากสิ่งที่เรากำหนดโชคชะตาชีวิตของตัวเราเอง ดึงเอาจุดนี้ที่สำคัญสำคัญเนี่ยเอามาใช้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่พัฒนาตัวเองเลยก็จะติดกับดักตัวเองนั่นแหละค่ะ จะกลายเป็นคนไม่ก้าวหน้า จะไม่ใช่เจ้าคนนายคน จะปกครองคนไม่ได้ขาดวาสนาบารมี มีความสามารถในการตัดสินใจก็จริง แต่ก็จะน่าเสียดายมากถ้าเกิดเป็นคนไม่กล้าทำ แฟนเราหรือ ลูกเรานะคะเป็นคนกลุ่มโมหะจริตจะยังไงนะคะ จริงๆก็เท่าที่พูดมาก็จะเข้าใจเลยค่ะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเน้นสาย support นะคะ ให้กำลังใจไปเยอะๆค่ะ แล้วก็ให้เขาเห็นค่ะว่าแบบเออถ้าเขาเนี่ยเป็นคนมีศักยภาพอย่างนี้นะ ถ้าเกิดทำเนี่ยทำได้เนี่ยมีพวกเราคอยสนับสนุนอยู่ ถ้าเราเกิดโชคดีเจอลูกค้าแบบโมหะจริตนะคะ ต้องทำไมถึงบอกว่าโชคดีเนาะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นลูกค้าชั้นยอดเลยค่ะ พูดง่ายว่าง่ายซื้อง่ายเปย์ง่ายจ่ายง่ายนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีบางพอยที่ต้องระวังค่ะ ว่าถ้าเกิดทำธุรกิจนะคะ กับคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าโมหะจริตเนี่ย ถ้ามีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ อยู่ดีๆเขาจะเงียบหายไปเลยค่ะ เขาจะไม่พูดมาก ไปตามก็ไม่กลับมาแล้วนะคะ ก็คือหายไปเลยเลิกซื้อไปเลยตลอดกาล อีก point หนึ่งที่น่าสนใจสำหรับพ่อแม่ที่เป็นโมหะจริตนะคะ ก็คือเป็นพ่อแม่ที่ใจดีมีเมตตาต่อลูกสูงค่ะ แทบจะไม่ตี แต่ข้อเสียเขาก็ชี้ให้เห็นนะคะ ในมุมกลับเนาะ หนังสือบอกว่าพ่อแม่กลุ่มนี้ด้วยความใจดีของเขาเนี่ย เขาอาจจะ support เรามากมากเกินไปก็ได้ค่ะ คนที่เป็นลูกเนี่ยเมื่อรู้ตัวว่าพ่อแม่เราเป็นคนแบบนี้นะคะ เรายิ่งต้องขวนขวายหาทางเลือกให้กับตัวเองเยอะขึ้น แล้วดึงเอาข้อดีของพ่อแม่กลุ่มนี้เนี่ย ก็คือความที่เขาเป็นสาย support เราเนี่ยแหละ ให้เขาช่วยสนับสนุนในสิ่งที่เราต้องการค่ะ หาประโยชน์จากความสุขจากการที่อยู่ด้วยแล้วมีความสงบสุขกายสบายใจจากพ่อแม่เนี่ยนะคะ มาเป็นสิ่งที่ฮีลใจเยียวยาจิตใจของเรานะคะ ให้เรามีพลังที่กล้าแข็งแล้วทำเพื่อสิ่งที่เราต้องการ จริตที่สี่ค่ะ เป็นจริตที่เรามักจะได้ยินชื่อนี้บ่อยมากๆ ก็คือวิตกจริต วิตกจริตเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่พูดเยอะแล้วก็ความคิดเขาเยอะนะคะ เขาก็เลยพูดแบบน้ำไหลไฟดับ มีความคิดผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ จนไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความคิดของตัวเองได้ แต่ก็มักจะคิดย้ำไปในแนวทางลบ ใจร้อนด่วนพูดด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นคนที่อาจจะพูดจาขวานผ่าซากนิดนึง หลายคนก็เลยไม่ค่อยชอบกลุ่มคนวิตกจริตเป็นคนมีอัตราสูงค่ะ กลัวว่าจะเสียเปรียบคน เพราะว่าคิดเยอะไงคะ คิดเอาไว้รอบด้านหมดแล้ว อย่างหนึ่งที่หนังสือพูดไว้ในกลุ่มคนวิตกจริตเพื่อเตือนสตินะคะ แต่ว่าคนที่เป็นจริตอื่นๆเนี่ย มาอ่านมาฟังก็น่าคิดน่าสนใจค่ะ มักจะรู้สึกเสมอว่าชีวิตนั้นไม่ยุติธรรม แต่ตัวเองนั้นเคยพิจารณาบ้างหรือไม่ว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นกำลังทำอยู่นั้นเป็นไปตามเป้าหมายของกลุ่มคนหมู่มาก เป็นไปตามเป้าหมายขององค์กร หรือว่าเป้าหมายแท้จริงของตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่เคยตั้งคำถามดังกล่าว ก็จะทำให้ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนา ติดฝังแน่นอยู่ในใจไปนานนะคะ ทำให้พลอยที่จะรู้สึกเกลียด โกรธ อิจฉาริษยาง่าย แล้วก็รู้สึกไม่พึงพอใจในชีวิตอยู่ร่ำไป จุดแข็งของวิตกจริตเนี่ยก็อย่างที่ว่าไปเลยนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียสดๆใหม่ๆอยู่เสมอ ทำให้เขาเป็นนักคิดที่ดี เป็นนักพูดที่เก่งจูงใจคนง่าย เพราะว่ามีความรู้มากมาย ยิ่งกลุ่มคนวิตกจริตนะคะ สามารถที่จะฝึกฝนความคิดของตัวเอง ให้มีความคิดที่ไอเดียที่หลากหลายแบบนี้แหละ แต่ว่าปราศจากซึ่งอคติแล้วก็ระวังเรื่องคำพูดนะคะ เขาจะเป็นคนที่เก่งมากๆในโต๊ะประชุมนั้นเลยค่ะและความคิดเยอะนี้นะคะ ต้องระวังว่ามันจะเป็นการคิดเยอะแบบไม่มีระบบ คือแบบมันคิดสเปะสปะไปทั่วกลายไปเป็นความกังวลซะอย่างนั้น ดังนั้นศัตรูตัวร้ายของวิตกจริตนั้นก็คือความคิดลบของตัวเองนั่นเองค่ะ ต้องรู้สติและรู้เสมอค่ะว่าอย่าให้ความคิดลบเหล่านั้นลากพาตัวเราไป ให้มีจิตใจมีสมาธิที่แข็งแรงได้เนี่ยจะทำให้เขาเป็นคนรอบคอบรอบรู้ แล้วก็มีจิตใจที่มีพลัง เมื่อมีพลังก็จะเป็นคนที่เฉียบคมได้มากกว่าจริตอื่นๆมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าทำไปหลายๆอย่างแล้วเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาก็อย่าด่วนโทษทำร้ายตัวเองว่าเป็นคนผิดนะคะ โลกนี้ยากแก่การควบคุมให้เป็นดั่งใจ จะเจ็บแค้นไปใยในเมื่อโลกยังมีสิ่งดีงามหลงเหลืออยู่อีกมากมาย แล้วถ้าเกิดเราเป็นคนที่ต้องอยู่ร่วมกับคนที่เป็นวิตกจริตจะทำยังไงดีนะคะ ต้องคอยสยบความคิดลบของเขาให้ได้นะคะ ดึงเขาออกจากจุดลบตรงนั้น หรือถ้าเกิดตัวเขาเนี่ยพูดจาหรือทำอะไรที่กระแทกกระทันจิตใจเรามากๆ เราควรที่จะพูดบอกกล่าวเขาไปตามตรง เพราะว่าตัวเขานั้นไม่ได้รู้สึกค่ะ เรียกง่ายๆว่าบางทีตัวเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดอะไรแรงๆตรงๆแบบนั้น ถ้าเราเจอพ่อแม่ที่เป็นวิตกจริต หัวหน้าที่เป็นวิตกจริตนะคะ ก็ให้คิดว่าข้อดีของคนกลุ่มนี้เลยอย่างหนึ่งเลยก็คือ เขาจะเป็นคนที่สามารถเตือนภัยเราได้ล่วงหน้าแบบแม่นยำมากๆค่ะ ต่อมาจริตที่ห้าคือศรัทธาจริตค่ะ กลุ่มจริตนี้เนี่ยเป็นกลุ่มผู้ใฝ่ดีนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาชุมชน พัฒนาสังคมและองค์กรที่ตัวเองอยู่เนี่ยให้ดีขึ้นได้ เขาพร้อมที่จะเสียสละตัวเองเพื่อบุคคลและเพื่ออุดมการณ์ที่เขาเชื่อมั่น เป็นจริตที่มีพลังจิตสูงและเข้มแข็งและเชื่อมั่นว่าสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่สิ่งที่ดีกว่านี้ได้ ด้วยความคิดยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองมีศรัทธาอย่างแรงกล้าในความเชื่อของตัวเองนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนดีค่ะ เขามีหลักการมีกฎเกณฑ์ เขาไม่ชอบอะไรที่จะซิกแซกหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอภิสิทธิ์ตัวเองจะได้เยอะกว่าคนอื่น หรือว่าไม่ค่อยชอบเรื่องของ connection ที่จะไปโกงคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่โอเคเลย เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือการมีหลักการและอุดมการณ์ที่เขาจะคอยปกป้องแล้วก็เป็นคนเสียสละเป็นคนอุทิศนะคะ แต่ข้อเสียคือก็ต้องพึงระวังว่า ถ้าความเชื่อและอุดมการณ์เหล่านั้นเนี่ยเขาแบบเชื่อเยอะมากเกินไปเนี่ยจะกลายเป็นทำให้มีปัญญาน้อย หากความคิดของคนอื่นนั้นไม่ตรงกับตัวเองก็จะรู้สึกว่าความคิดของคนอื่นนั้นๆเนี่ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้หรือเป็นความคิดที่ไม่ดีไม่เข้าท่า มีความเชื่อมั่นในตัวเองและศรัทธาสูงนะคะ แต่ต้องพึงระวังว่ามันจะเป็นอีโก้เล็กๆขึ้นมาได้ด้วยค่ะ วิธีการแก้จุดอ่อนสำหรับศรัทธาจริตนี้นะคะ คือเขาอยากให้ยึดตามหลักเหตุผลตามความจริงนะคะ ให้อยู่เหนือศรัทธา และเขายังบอกเสมอค่ะว่าศรัทธากับปัญญานั้นแปรผกผันกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ศรัทธาความเชื่อนั้นมีเยอะและสูงมากๆเนี่ยมันจะทำให้คนคนนั้นมีปัญญาน้อย คือมองไม่เห็นความจริงในมุมอื่น เพราะฉะนั้นจะดีมากๆถ้าเราสามารถใช้ปัญญาเป็นตัวนำพาแล้วใช้ศรัทธาเป็นตัวขับเคลื่อน แต่ก็ต้องเฝ้าพึงระวังสาเหตุของความเชื่อมั่นนี้เหมือนกันว่ามีอัตราสูงค่ะ ยึดมั่นในตัวเองมากบางทีมันกลายเป็นความเห็นแก่ตัวแล้วขาดความเมตตาในความคิดเห็นของคนอื่นจะรับมือยังไงกับคนที่มีสามีหรือภรรยาหรือแฟนคู่รักที่เป็นแบบศรัทธาจริตดี เขาจะไม่ละทิ้งอุดมการณ์ที่เขามีไปอย่างง่ายๆ คนที่อยู่ใกล้ๆกับคนที่เป็นศรัทธาจริตเนี่ยจำต้องเตือนเขาว่าชีวิตเขามีหลายๆมุมด้วยกันไม่ได้มีแค่แง่มุมที่เขาเชื่อเพียงอย่างเดียว สุขภาพที่เขาต้องคิดถึงเรื่องครอบครัวเรื่องความรัก ความสัมพันธ์มิตรภาพรวมไปถึงว่าต้องคอยเตือนเขาอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เชื่อคนง่าย เตือนไม่ให้เขาด่วนสรุป แล้วก็พยายามยกสิ่งที่เป็นสิ่งตรงกันข้ามมาให้เขาพิจารณาค่ะว่าความเป็นไปได้มันก็มีในอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะ ให้เขาระวังด้วย ถ้าเกิดได้กลุ่มคนศรัทธาจริตมาเป็นลูกค้านะคะ ก็ต้องจับให้ได้ค่ะว่าเขาเนี่ยชื่นชอบชื่นชมใครเป็นพิเศษเขาจะมีแนวโน้มใช้สินค้านั้นหรือใช้บริการนั้นๆเนี่ยตามกลุ่มคนที่เขาชื่นชอบค่ะ และที่สำคัญเมื่อรู้ว่าเขาทำกิจการงานอะไรก็ชื่นชมอนุโมทนาในสิ่งที่เขาทำนะคะ เขาก็จะรู้สึกปลื้มปิติแล้วก็แฮปปี้กับเราค่ะต่อมาจริตสุดท้ายจริตที่หกแล้วนะคะ ก็คือพุทธิจริต กลุ่มนี้เนี่ยอ่านไปแล้วจะรู้สึกว่าเป็นจริตที่เป็นคนดีแบบสุดยอดไปเลยค่ะ ก็คือเป็นคนที่มีความคิดเป็นเหตุเป็นผลใจเย็นนะคะ มีตัวตนอยู่กับปัจจุบันละทิ้งอดีตได้ แล้วก็ไม่ได้พะวงถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในอนาคต เป็นคนที่มีความคิดกลางๆ ไม่ปรุงแต่ง ไม่เจือปนอคติอะไรในความคิดเห็นของตัวเองมองว่าปัญหาเป็นดั่งคลื่นในมหาสมุทร เดี๋ยวมันก็มา แล้วเดี๋ยวมันก็ไป ดูเหมือนจะมีแต่จุดแข็งนะคะ แต่จุดอ่อนของเขาก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ค่ะ เพราะเขาคิดว่าหลายๆครั้งตัวเขาเองเป็นคนดีเนาะ มีความคิดดี แล้วก็หมั่นตั้งใจทำแต่สิ่งดีๆ ก็จะมีความยึดมั่นในแบบของคนดี ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นพุทธิจริตเนี่ยไม่มีการยึดมั่นในหลักธรรมผดุงใจ ก็จะคิดว่าตัวเองเป็นคนเก่งเหนือกว่าคนอื่น ด้วยความเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีเป็นคนเก่งด้วยนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตลอด ก็จะทำให้ความรู้ที่สะสมมากลายไปเป็นผลเสียต่อตัวเองได้ ความเฉียบคมของตัวเองนี้เองที่จะทิ่มแทงใจตัวเองอยู่เสมอ และเป็นจริตที่มีแนวโน้มที่จะใช้คำพูดทิ่มแทงจิตใจของคนอื่นได้เจ็บลึกและง่ายกว่ากลุ่มคนที่เป็นจริตอื่นๆด้วยค่ะ หากมีอัตตาอย่างไม่จำกัดขอบเขตแล้วก็ไม่จำกัดในอารมณ์ของตน ก็จะทำให้เป็นคนที่มีความรู้สึกเศร้าได้ง่าย แม้เมื่อคนอื่นไม่ได้เห็นไปอย่างที่ตัวเองนั้นเห็น ส่วนจริตสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นจริตที่ทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่ค่ะ นั่นคือจริตผสม หมายความว่าทุกคนเนี่ยมักจะไม่ได้เป็นแบบจริตเดียวโดดๆเพียวๆนะคะ แต่มักจะมีจริตหลักแล้วก็จริตรองมาอยู่ด้วยกันนี้เองค่ะ หนังสือก็จะทิ้งท้ายเอาไว้ชี้ให้เราเห็นข้อดีในการฝึกจิตฝึกใจแล้วก็ฝึกปฏิบัติสมาธินะคะ หรือในบางจริตเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองจากจริตที่ต่ำให้กลับกลายเป็นจริตที่สูงขึ้นได้ทำให้คนที่ยึดมั่นโกรธง่ายก็กลายเป็นคนใจเย็นลง คนที่เสื่องซึมง่ายก็กลายเป็นคนมองโลกแจ่มใสขึ้น คนที่คิดเยอะพูดเยอะก็กลายเป็นคนสุขุมรอบคอบได้มากขึ้น โดยรวมแล้วหลังจากที่อ่านจบเนี่ยก็พบว่าตัวเองได้ข้อคิดจากคนในทุกๆจริตเลยนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะดูเป็นคนที่มีจริตนิสัยหรือสันดานภายในที่ดีอย่างไรก็ตาม แต่เขาก็จะมีจุดอ่อนในตัวเองอยู่เหมือนกัน ทุกคนล้วนมีจุดอ่อนในสิ่งที่ควรที่จะต้องปรับปรุงทุกครั้งที่อ่านหนังสืออ่านใจคน เราอาจจะไม่ได้อยากอ่านใจคนอื่นหรอกค่ะ แต่เราแค่อยากอ่านใจตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนกันหรอ แล้วมีจุดตรงไหนบ้างนะที่เรายังไม่รู้ตัวนะคะ เราจะได้เอามาพัฒนาปรับปรุง เมื่อเรารู้ใจตัวเองได้หรืออ่านใจคนอื่นออกเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเราเปลี่ยนแปลงวิถีการพูดจา เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต เปลี่ยนรูปแบบคนที่คบด้วยนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง รู้จักวิธีการเข้าหาคนในหลายๆรูปแบบค่ะ อ่านจบแล้ว confirm เลยค่ะว่าเป็นหนังสือเก่าที่อ่านดีมีคุณภาพนะคะ ก็สมควรที่จะได้เป็นหนังสือ bestseller ที่ตีพิมพ์มาหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็ยาวนานเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้มีอะไรแนะนำติชมมาบอกกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจตัวหนังสือเนี่ยเดี๋ยวกรจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างนะคะ ก็นับว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางKORN a LOT กันในช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ แล้วทุกคนเป็นจริตแบบไหนนะคะ ก็มาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่แน่ใจว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี แบบทิ้งทวนก่อนที่จะลาคลอดไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้อายุครรภ์กรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณจะ สามสิบแปด สัปดาห์แล้วค่ะ คือก็จะใกล้ครบกำหนดคลอดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าในชีวิตการตั้งครรภ์ครั้งแรกของกรเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนาะ เนี่ยถ้าทุกคนมองจากท่อนเนี้ยก็จะมองไม่ออกใช่ไหมคะว่าก่อนแบบกำลังตั้งครรภ์อยู่นะ หน้าจะบวมๆนิดนึงนะ แต่จริงๆคือท้องมันใหญ่ท้องมันโตมากเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าเกิดก่อนลาคลอดไปนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะ take time นิดหน่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องหนังสือให้ฟังนะคะ เผลอๆอาจจะมีตัวแสบตัวยุ่งมาเป็นผู้ช่วยด้วยอีกคนหนึ่งก็ฝากติดตามไว้นะคะ